สวัสดีครับ คันนี้มาชมรถเข้าใหม่อีกคันนะครับ คันนี้ Kawasaki Versys หกห้าศูนย์ นะครับ รถจดทะเบียนปี สองพันสิบหก นะครับ ตอนนี้วิ่งมาแล้ว หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย กว่ากิโลนะครับ คันนี้ คันนี้มีของแต่งนะครับ ปี๊บข้างนะครับ เป็นปี๊บสภาพใหม่เอี่ยมเลย สองใบนะครับ พร้อมที่ถือพร้อมแหลกข้างนะครับ ดูสภาพครับ มีการ์ดหม้อน้ำนะครับ การ์ดหม้อน้ำสีดำนะครับ รถไม่มีล้มไม่มีชนนะครับ มีชิวหน้าแต่งนะครับคันนี้ นี่ชิวหน้าครับ สภาพสวยมากนะครับคันนี้ ปี๊บสองข้างใหม่กริบ สภาพสีดีมากนะครับ มีการลอยถังน้ำมันด้วย นี่ครับ มา เดี๋ยวลองมาฟังเสียงกันดูนะครับ อ่ะครับ ลองฟังครับ สภาพแจ่มๆเลย เสียงดี เสียงแน่นนะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ทุกช่องทางของทางร้านเราแล้วครับ Facebook ไอ จี ไลน์ หรือว่าเว็บไซต์นะครับ ได้หมดเลย หรือโทรเข้ามาก็ได้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ